สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถสวยๆเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ ช่วงนี้ว่างเว้นจากการทำคลิปลง YouTube นะครับ เพราะว่าบางคันก็ได้มาก็ไม่ได้ทำแบบคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ว่างปุ๊บได้รถมาปั๊บก็ รีบทำคลิปนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คันนี้นะครับ Yamaha MT09 นะครับ ตัว SP คันนี้ปีคศ 2023 นะครับ ในสภาพสวยมากครับ ดูสภาพโดยรอบกันนะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับของตัว MT09 นะครับ Yamaha MT09 คันนี้พิเศษตรงที่ว่า 1 นะครับ คร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แต่คือตามที่ผมดูมาก็จะมีหนึ่งที่แตกต่างจากตัวธรรมดาครับ ถังน้ำมันนะครับ จะเป็นถังสี เงินนะครับ คล้ายๆในตัว R1M นะครับ แล้วก็มีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสวิงอาร์มนะครับ ตัว SP มันก็จะได้ สวิงอาร์มนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ชุดโช้คหลังนะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นÖhlins นะครับ เป็นตัวปรับได้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าก็เป็นของนะครับ คายาบ้านะครับ KYB นะครับ สีกระบอกทองสวยๆนะครับ คันนี้ของแต่งนะครับคร่าวๆนะครับ ก็จะมีนะครับ เอาชุดด้านหน้านะครับ จะมีชิวหน้าแต่งนะครับ แล้วก็ปีกตรงนี้นะครับ ใต้คางแล้วก็ด้านข้างนะครับ งานนะครับน่าจะเป็นของภูอีกนะครับ แล้วก็จะมี การ์ดหม้อน้ำ นะครับ ก็จะมีนะครับดักลมนะครับ ตัวระบาย ลมนะครับ จานเบรกนะครับ ยางเดิมโรงงานครับ Bridgestone S22 นะครับ ดอกเต็มๆครับ ขึ้นมาไล่ขึ้นมาก็เป็นปลอกแฮนด์นะครับโดมิโนนะครับ สีน้ำเงินสวยๆนะครับ ตัดแดงนะครับ แล้วก็จะมี กระจกปลายแฮนด์นะครับ ก็จะมีนะครับชุดจับนะครับ ชุด กันสะบัดนะครับ ไฮเปอร์โปรนะครับ พร้อมขาจับสวยงามครับ แล้วก็ไล่มาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ไฟ นะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่ง นะครับ ก็มีกันล้มนะครับกันล้มด้านหลัง แล้วก็มีกันล้มกลางกันล้มหน้านะครับ ชุดท่อนะครับเป็นท่อ ไทเทเนียมนะครับ เป็น full นะครับไทเทเนียมนะครับนี่ครับตั้งแต่คอมานะครับขึ้นลงมานะครับ อันนี้นะครับเป็นงานของ งานจีนนะครับ ก็เสียงไพเราะนะครับท่อสวยงามครับ แล้วก็จะมี เกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงของ RSV นะครับสวยงามครับ อกล่างแต่งนะครับ นะครับคร่าวๆประมาณนี้กันรอยถังนะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็กรองนะครับ กรองอากาศนะครับกรองอากาศแต่งเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มาดูเลขไมล์กันครับกุญแจมีให้3ดอกนะครับคู่มือมีให้นะครับรถเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 2,000 กิโลนะครับ 2,040 กิโลนะครับ นี่มีการฟิล์มนะครับตรงนี้จะเป็นฟิล์ม การลอยหน้าจอนะครับนี่มันจะเป็นอันนี้เป็นอากาศมันจะเข้ามาข้างในนะครับนี่ครับอันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาก็ติดฟิล์มมาให้นะครับเพื่อกันรอยหน้าจอไม่ให้มีรอยนะครับ ประกับแฮนด์ประกับสวยๆนะครับ มีโหมดมีการใช้งานนะครับอันนี้ครับ แตกต่างจากตัวเจนก่อนหน้านี้นะครับก็คือชุดประกับ แฮนด์นะครับคันเร่งจะเป็นไฟฟ้า 100% นะครับ จะมีพวกระบบต่างๆนะครับมีเพิ่มให้เข้ามานะครับพวก Cruise Control ต่างๆนะครับถือว่าคันนี้คุ้มมากตัว SP ถือว่าสวยแล้วก็คุ้มค่าในการใช้งานมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับมีโหมดการมี ตัววัด เขาเรียกว่าเกจน้ำมันนะครับ บอกระดับน้ำมันนะครับ โหมด traction อะไรมีให้ครบนะครับ Quick Shift Quick Shift มีทั้งขึ้นและลงนะครับ Quick Shift คันนี้ถือว่า เตะสนุกมากนะครับ เดี๋ยวให้ฟังกันนะครับ นะครับ เครื่องใสๆนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งตำหนิคร่าวๆให้นะครับก็จะมีเล็กน้อยครับรถไม่มี ล้มหนักชนหนัก 100% นะครับ Quick Shift มีให้ทั้งขึ้นและลงนะครับ up down นะครับ เตะสนุกมากนะครับ ถือว่าทำได้มา smooth มากครับ MT09 SP คือ Quick Shift นี่คือเนียนมาก ความรู้สึกนี่คือดีมากนะครับ ตั้งแต่ที่เคยลอง MT มาครับ และ Big Bike MT คันนี้ถือว่าทำ Quick Shift ได้ดีมาก ประมาณนี้ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับผม MT09 SP นะครับ คันนี้เป็นปี 2023 นะครับ ตัว Gen 3 นะครับ ขี่สนุกมาก รับประกันนะครับ ขี่ดีขี่นิ่ม คือแบบสุดๆนะครับ ความรู้สึกนี่คือขี่แบบ มันบรรยายยังไงดี มันสนุก มันขี่มันนะครับ แล้วก็ด้วยกำลังเครื่องยนต์ torque หนักๆเนี่ยครับ คือมันขี่ดีมากนะครับ คันนี้ MT09 SP นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 329,000 บาทนะครับ ถือว่าราคาคุ้มมาก ได้ตัว SP นะครับ ตัวพิเศษจากโรงงานนะครับ สวยงามมากคันนี้นะครับ รถมือเดียวนะครับ โอเคนะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ เบอร์โทร 0942264675 นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ บางทีผมไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆใน YouTube นะครับ ก็รบกวนนะครับ รบกวนถ้าใครสนใจจริงๆ ก็โทรมาได้นะครับ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ค้นหาที่เบอร์โทรนะครับ 0942264675 นะครับ สามารถ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาตอบนะครับ เพราะเห็นหลายคอมเมนต์มาก ผมตอบไม่ทันจริงๆนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ